กินไหม อ้าว สายคือยังเหลืออยู่เท่าเก่า มันเป็นอีทรงไหนเรา อ้าวกินโอ้ไปแล้ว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  ครับพี่น้อง สวัสดีตอน สายครับ ก็ออกมาผมมาปากันเช่นเคยเลยครับพี่น้องกับพานุครับผมทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับ วันนี้ก็ออกมาหาปลาไหลคือเก่า ไม้ใหม่ครับกลางทุ่งปลาบัว มากาเซียนใหญ่ครับผมวันนี้ ผ่านดุนเก่า นู่นโอ้ยสู้ไม่ได้ หาคนละฝั่งคนละฝั่ง ออกมาหาไปเลยครับพี่น้อง ไม่ได้ทำงานก็ออกมาหาอย่างอื่น แต่ว่าก็ ไม้ไม้อยู่แต่ว่า คือยังส่งไม่เห็นข่อยคือเท่าไหร่ <laughs> ไปพี่น้องหาดูหาใส่กันแล้วครับ ที่คือไหมที่พ่อได้ใส่หรือเปล่า ขนาด โอเคไป ดูกันครับไปลุ้นเลย
อีกไง อืม
ครับพี่น้อง พักเหนื่อยพักเหนื่อย
เนี่ยเนี่ย
โทรศัพท์ร้อนครับพี่น้องถ่ายคลิปก็ไม่ได้ นี่ก็ปิดเครื่องเปิดใหม่ถอดเคสถอดอะไรออกหมดเลยนี่ มันร้อน
ไวรัสไวรัสกินไอ้ดูแต่หนังปู่
<laughs> ถอดเคสถอดอะไรออกหมด ยังนี่แหละปิดเครื่องไว้เพิ่งจะเปิดครับ
คือคือ
ทำไมไม่ได้เลย
คือที่เสียงเขาไปนั่นน่ะดิ <laughs> ไวรัสกินดูแต่หนังปู่
เออ
<laughs> เขาจะว่าโอ้ยคักยายเลยรัวว่ะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวคอยไปดูลุ้นกันว่าจะได้ถ่ายตัวไหมถ้าไม่ได้ถ่ายก็ไปลุ้นกันกับบ้านแหละครับเครื่องนี้มัน มันร้อนครับผมใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าไอ้เนี่ยกระเป๋าคางเนี่ย ที่นี่ กอดหาปลาไหลก็เดินตากแดดตากไรก็สงสัยมันจะร้อนนะ ผมก็เลยถอดเคสถอดอะไรแล้วก็ปิดเครื่องไว้คู่นึง เปิดเข้าไม่ ไปพี่น้องเดี๋ยวคอยไปดูลุ้นกันครับว่าจะมีได้แต้มได้ตัวได้ถ่ายคลิปวิดีโออีกไหม ถ้าไม่ได้ถ่ายกันนู่นแล้วครับไปบานเลย สรุปแต้มกันก็บานครับ วัดนั่น เพราะว่า กลัวมันจะร้อนแล้วมันจะเป็นอีกนะครับพี่น้อง โอเคไป กำลังไปลุ้นอันนี้ได้ใส่คันเดียวกับกำลังเดินไปลุ้นดู กินไหม ไม่กินครับพี่น้องไปจะได้ไปลุ้นนั่นนู่นแหละนู่นบอล รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่นู่นครับพี่น้องนู่น นู่นแหละปลาอยู่คาไกลๆนู่นแหละ ไกลเติบอยู่ โอ้ซูมก็ไม่ได้อีก ไปพี่น้อง เดี๋ยวคอยไปลุ้นกันครับ อ่า พี่น้อง ได้ท้ายอยู่ได้ท้ายอยู่ แต่ว่าจักกี่ได้สัก ช็อตดูเอาดูก่อน ลุ้นก่อนแหละ ขั้นแรก ได้ล่ะนู่นพี่น้องนู่น ปลาพะบุงยึกๆอยู่นู่น มัน <laughs> ทำไมมันออกไปอยู่งาน โอ้ เดี๋ยวสักครู่กันพี่น้องเลย ทำไมมันออกไปอยู่อย่างนั้นปลาผู้บุ้งยึกยึก ไงล่ะ ดูนี่เห็นแล้วพี่น้อง สาย แต่ว่าจาก อยู่ตรงไหนนี่ โอ้ย จำคูดุนช่องเลย ไม่ไงมันกินเอาออกไปขักแมนนะไป ฮะ มีกินนะ เอา อะไรกินพี่น้องเอ้ยเป็นแบบนี้
แฟงหอยมันจุก
โดนแง่เข้าไปโดนหอยไหมนะ แง่เข้าไปโดนหอยไหมนะ
เนี่ยเข้าไปโดนหอย
ที่นี่มันไอ้ อะไรพี่น้อง โอ้ปลาไหลลูกเดียวนี่โอ้ดูสวยแฮะ <laughs> โอ้ สวยสวย โอเค ได้รุ่นแล้วพี่น้อง ไป ใส่ถุงใส่ถุง นะ รุ่นคันที่สองพี่น้องนี่กิน เมื่อกี้ดึงตรงนู้น นี่คันที่สอง กิน แต่ว่าเจ้าก็กินแบบไหนทำไมสายสีโกงๆ เอ้า อยู่หรอวะ โอ้ทำไมดังปลุดล่ะ โอ้ล่า ล่า แม่ค่อยๆหนึ่งแสดงว่าก็ไอ้นั่นดีเนาะ โอ้ เรียบร้อยเลย มาลุ้นคันนี้พี่น้องอยู่ในภูมิใหม่ กินในใหม่ พี่น้อง สวย มาลุ้นอีกรูนึงพี่น้อง กิน แต่ไม่รู้กินแบบไหนโอ้ยไข่ อืมพี่น้อง โอ้เสียดาย กินมา ไป <coughs> โอ้ ไอ้ยังกินมาเฮามาไออีกแล้ว นี่กินนะ โอ้เบ็ดใจแล้ววะ ว่าแต่ ว่าแต่ของเขาของเรากินไหมหรือ ของเราน่ะ กินไหม อ้าว สายคือยังเหลืออยู่เท่าเก่า มันเป็นอีทรงไหนเรา อ้าวกินโอ้ไปแล้ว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  โอ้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  ไม่สู้ขักไปละ ถอยมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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  จะช่วยกล้วยแล้วนี่นี่ยังไง ช่วยกล้วยก่อนสักสักหน่อยก่อนพี่น้องเจิงสู้ขัก กันนี่มันก็คืออยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ เหลืองอาราม สมคำลำลือ สวยงาม เกี่ยวจริงไป นี่พี่น้อง สมใหญ่เลย ใหญ่จริงครับ ใหญ่พี่น้อง ยังใหญ่เลย ครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ที่ได้เข้าบ้านครับผมเดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานกันกับบ้านครับ สวยงามเลย โอ้มีสี่ห้าโลโอเคพี่น้อง ไป ตอนนี้เข้าบ้านก่อนครับ อ่ะพี่น้อง ได้รุ่นได้รุ่น อืมพี่น้องเอ้ย มีแต่บิ๊กบิ๊กใหญ่ๆเลยว่านี่
ครอบครัว แม่แม่แม่ขาทำตัวแบบนี้แหละทำให้บ้านแตกสิแหลกขาด
นี่ สวยงามเลยแหละพี่น้องเอ้ยวันนี้ ดู เออขักจริง
อวบๆอ่ำๆครับพี่
ฮัดมัน
อืม
น้องครับ
ต้องฮัดเออวางไปดูไปแล้วรอขับไป
นี่
ขนาดสาวๆยังชอบตัวใหญ่เนาะ
ยอมรับเลยพี่น้อง อืม
แม่ปลาไหลตัวใหญ่จะอร่อยสำไหนโอ้
ว้า อืม
ขนาดผู้หญิงตัวใหญ่ยังอร่อยเนาะ
ไปพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่ฮักกินทางไหนก็เดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องโอเคสวัสดีครับ
นี่ฮัด